สวัสดีครับผมกะมื้อนี้เนาะครับเนาะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ครับผม ผมจะมาตามเลขปู่ไชยวานเนาะครับเนาะ ให้แฟนคลับทางช่องครับผมเพราะว่า คนก็ถามมาหลายมากครับผมว่าพหัสไปตามเลขปู่ไชยวานให้แน่เนาะครับผม กะมื้อนี้ครับผม ได้มาตามให้เด้อครับผมเด้อ แล้วก็มีแฟนคลับบางคนนะครับเนาะ ยังบ่ฮู้ครับผมว่า จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งต้องทำยังไงครับผมเนาะ คลิปนี้ครับผมผมจะแจ้งนะครับเนาะจุดธูปสิบหกดอกครับผม กลางแจ้ง ทำก่อนเที่ยงนะครับเด้อกลางแจ้งครับผมทำที่ไหนก็ได้นะครับเนาะกลางแจ้งครับผมแล้วก็ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับผมผลไม้เก้าอย่าง ครับผมแล้วก็มีขันห้านะครับเนาะดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าคู่ครับผม แต่ถ้าทำแล้วนะครับผม ห้ามเอา ผลไม้เข้าบ้านครับผมเนาะ ก็คือว่า ผลไม้เก้าอย่างครับผมห้ามเอาเข้าบ้าน เอาให้คนอื่นไปเลยครับผมเนาะ ถ้าใครมีบายศรีก็ได้นะครับเนาะก็กระแสกันครับผม ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังครับผมเพราะว่าผมไหวเนาะครับเนาะ กับบ่มีครับผมผมมีแค่ผลไม้เก้าอย่าง แล้วก็มีธูปสิบหกดอกเนาะครับเนาะ แล้วก็มี ขันหาผมดอกไม้ห้าดอกไม้หาคู่ครับผม เทียนหาคู่ครับผมเนาะ ตามนี้ครับผมเพราะว่าคนถามมาหลายมากครับผม แต่ที่สำคัญนะครับเนาะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ห้ามนำ ผลไม้เข้าบ้านนะครับเนาะ แล้วก็มีบางคนว่าพหัสเราจะพูดยังไงนะครับเนาะ เราก็พูดเอาสิ่งที่ดีครับผมเนาะที่ว่าขอขมาเทพฟ้าดิน เป็นความเสื่อนะครับผมเนาะ ถ้าทำแล้วเราสบายใจก็ทำไปเถอะครับผมบ่เสียหายครับผม เพราะว่าผมทำไปนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็ดีขึ้นครับผมตั้งแต่ผมทำมานะครับผม ถูกหวยมาแล้วสองงวดนะครับเนาะเก้าหากระถือครับผมหกหนึ่งกระถือครับผมเนาะ ก็ขอบคุณ อาจารย์หน่อยนะครับเนาะเพิ่นบอกมากครับผมเพราะว่าตอนนี้มันก็ได้เสียไปแล้วครับผม เพิ่นก็อายุ หกสิบเอ็ดปีเนาะครับผมเนาะ เราจะมาแจ้งข่าวครับผมเนาะที่ว่า เอฟ ซี ทางช่องเห็นเพจพหัสครับผมอยู่ใน ช่องทางอื่นหรืออยู่ใน Facebook นะครับเนาะ มันไม่ใช่ของผมนะครับเด้อเพราะว่า มีคนดูดคลิปผมไปครับผมเนาะ ผมลงปุ๊บครับผมเนาะเวลาผมลงปั๊บปุ๊บแป๊บเดียวครับผมแป๊บเดียวเอง ดูทั่วไปแล้วครับผมเอาลงในทาง Facebook ตรงครับเนาะทางเพจครับผมแต่ว่าที่จริงๆแล้ว ช่องพหัส channel หรือว่าช่องพหัสคนเดิมครับผม ไม่มีทางช่องทางอื่นครับผมมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม แจ้งข่าว เอฟ ซี ให้ทราบครับผม แล้วอย่าไปหลงเชื่อด้วยครับเด้อว่า ให้โอนตรงโอนตังครับผมไม่มีครับผมเนาะ ถ้าดูของพหัส channel หรือว่าของพหัสคนเดิมครับผมมีช่องทางเดียวคือช่อง YouTube ช่องทางเดียวครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม จะพามาตามเลขปู่ไชยวานมันดีครับผม อืมนี่ครับผม เลขปู่ไชยวานครับผมเนาะ นี่ครับ บนครับผมบนหนึ่งหกครับผมเนาะ กับ สี่เก้าครับผมบนหนึ่งหกแล้วก็สี่เก้าครับผมเนาะ นี่ครับผม บนหนึ่งหก แล้วก็สี่เก้า จะพาแฟนคลับ ขึ้นไปเบิ้ง ใกล้ๆครับผมเนาะ นี่ครับผม หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่ครับผมเนาะ บน หนึ่งหกแล้วก็สี่เก้าครับผม เลขสามตัวก็มี แปดสี่เก้าครับผมเนาะ แล้วก็ล่างก็มีสี่เก้าเก้าสี่ครับผม ก็ถือว่าเลข สี่เก้าเก้าสี่ครับผมเนาะ ดังมากครับผม ไม่รู้ดังมาจากไหนนะครับเนาะเพราะว่าเลขเก้าสี่สี่เก้าครับผมเนาะ ตรงกันหลายที่ครับผมหมดนี่หมดอย่างนั้นนะครับผม อาจจะมากครับผมเนาะ นี่ครับผม วงกลมให้หนึ่งหกนาะครับเด้อบนครับผมเอ้าเมื่อกี้ออกหกหนึ่งนาะครับผมเนาะแต่ว่างวดนี้ปูให้ตัวเก่าครับผมหนึ่งหกหกหนึ่งก็เก่าครับผมเนาะนี่ครับผมหนึ่งหก ล่างวงกลมให้ สี่เก้าครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเลขปู่ไชยวานนะครับเนาะ เพราะว่าแฟนคลับถามหาหลายมาก นี่ครับผม ตามนี้ครับผมเนาะ แล้วก็ สุดทางนี้ครับผม ก็ให้แฟนคลับทางช่องครับผมเนาะ ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางครับผม เพราะว่า เลขทุกตัวครับผมเนาะ เลขทุกตัว มีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดครับผม ก็ถือว่าปู่ไชยวัฒน์ก็ถือว่า เขาดีอยู่ครับผมเลขปู่นะครับเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถามหาหลายมาก เราจะมาแจ้งข่าวครับผมเนาะย้ำครับผมย้ำคือว่า พหัสไม่มีเพจทาง ช่องทางอื่นครับผมเนาะ ไม่มีเพจทาง Facebook ครับผมเพราะว่า มี คนเนาะครับเนาะ ส่วนมากครับผม ผมลงคลิปไปว่าบ่ถึงหานาทีครับผมเนาะแล้วก็ แป๊บเดียวเองครับผม ดูดคลิปผมไปลงทาง Facebook เหรอครับผมแป๊บเดียวเองผมลงคลิปไปก็ถือว่า ผมไปแจ้งความมาแล้วครับผม แจ้งความมาแล้วเด้อครับผมเด้อ ผมไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว ครับผมเนาะ ถ้าเกิดความเสียหายประการใด ผมจะไม่รับผิดชอบครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม พอมากกว่าทีนะครับเนาะ พ่อปูเปอร์เซ็นต์พ่อ ปูเปอร์เซ็นต์ครับ
ยังว่า บ่เห็นเพิ่นคือกันนี่เฮาก็มา
อืม
จะได้เนี่ย
ได้ป่ะพ่องวดที่แล้วนี่
เอาพอได้อยู่ประมาณอยู่บ่
ได้อยู่ได้ บ่หลาย
เป็นตัวใดพ่อ
มันออกหกสิบเอ็ดเพิ่นไว้นี่ก็สิบห้าสิบเอ็ดกับสองเจ็ดเจ็ดสองน่ะ
แมนสิบห้าพ่อก็ได้พ่อให้ปูให้สิบห้า
ซื้อห้าสิบเอ็ดหลาย
อ๋อพ่อก็ถึงหกหนึ่งมาเนี่ย
ฮะ
พ่อก็ถึงหกหนึ่งครับ
กับว่ามันตัวใกล้เคียง
ใกล้เคียงกัน
เออ
อ๋อ
ซื้อ
ซื้อขึ้นซื้อลงครับผม
แล้วกันออกห้าสิบเอ็ดเนี่ยโอ้ย ใกล้เถอะ
ครับผมพ่อ
จังว่าก็มาเบิ่งนี่วันนี้ รถหาซื้อรถ
ตัวได้พ่อ
โอ้หาซื้อรถมาสั่น
ตัวได้พ่องวดนี้พ่อมากตัวได้ครับ
พ่อมักตัวใด
สี่เก้าเก้าสี่นี่มักอยู่
ว้า มันเต็มแล้วครับผมพ่อหาซื้อยากอะเด้ สี่เก้าเก้าสี่ครับผม
โอ้ยครับท่านผู้ชม
หาซื้อยากแล้วครับผม
ปูจะว่าเอ้า
ซื้อก็โทษซื้อตอนแล้ว
นี่นะครับเนาะ
บนล่างตัวเดียวกัน
งวดที่แล้วพ่อเพิ่นกระถิครับผมเนาะ
ซื้อร้อยละบาทบาททางทางชลบุรีทาง
พ่อเพิ่นถือหกหนึ่งครับผมตัวปูให้หาหนึ่งนะครับผมเนาะเพิ่นก็ซื้อขึ้นซื้อลงครับผม
ท่านว่าหกสี่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ
โอ้ยปูยังวงกลม